สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันพุธที่เก้า สิงหาคมหกหกนะครับก็เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่เก้ากันนะครับเรามาสรุปผลของ วันจันทร์ที่เจ็ดกันก่อนนะครับที่ผมได้ให้แนวทางไว้นะครับ ลาวพัฒนาสุดหลักนะครับผมให้เด่นไปที่เจ็ดและก็แปดนะครับฟันไปที่เจ็ดนะครับ ผลนะครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด หนึ่งนะครับก็เข้ามาที่เจ็ดหลักสิบล่างนะครับ สำหรับเจาะสองตัวแล้วก็เจาะสามตัวพลาดไปนะครับยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับ แต่ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวชนนะครับ ตัวชนไม่มานะครับแต่มาเป็นตัวรองแทนนะครับสำหรับเด่นสามตัวนะครับ มา ห้าหลักหน่วยบนนะครับแล้วก็หนึ่งหลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็มาเป็นคู่สองตัวนะครับ มาเจ็ดหนึ่งล่างนะครับก็มาเป็นคู่สองตัวนะครับถึงแม้ว่าในชุดสองตัวไม่มีแต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าให้ ระวังนะครับอาจจะมาเป็นคู่สองตัวได้นะครับ ก็เข้ามาที่เจ็ดหนึ่งล่างนะครับก็ถือว่าแนวทางเดินต่อนะครับ สำหรับ ลาวพัฒนาสุดหลักนะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่หนึ่งและก็ห้านะครับฟันไปที่หนึ่งนะครับผลนะครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด หนึ่งนะครับก็เข้ามาที่หนึ่งหลักร้อยบนแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ห้าหลักหน่วยบนด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เข้าคู่จับวินนะครับสองสูตรนะครับมาจับคู่นะครับที่คู่สองตัวเจ็ด หนึ่งนะครับ เป็นชุดรองนะครับตามสูตรเน้นไปที่แปด หนึ่ง แปด ห้านะครับแต่มาที่เจ็ด หนึ่งล่างนะครับ ก็ถือว่ากลับมาเดินคู่กันนะครับทั้งสองสูตรนะครับลาวพัฒนาสูตรหลักแล้วก็สูตรใหม่นะครับก็ ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับที่ได้นำไปใช้ทั้งสองสูตรนะครับ ก็ถือว่าแนวทางนะครับเดินต่อเป็นงวดที่สี่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเดินเป็นงวดที่สี่แล้วนะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับว่าแนวทางวันที่เก้านะครับจะเดินต่อเป็นงวดที่ห้าหรือเปล่านะครับ ก็เรามาเริ่มกันที่ลาวพัฒนาสุดหลักกันเลยนะครับเด่นสองตัวนะครับลาวพัฒนาสุดหลักนะครับ ผมคำนวณในที่หนึ่ง และก็สองนะครับ สูตรฟันไปที่หนึ่งนะครับ ชุดคู่หนึ่งนะครับจะได้ที่หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า และก็หนึ่ง หกนะครับ ชุดคู่สองนะครับจะได้ที่สอง สอง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า และก็สอง หกนะครับ ชุดสามตัวนะครับคำนวณที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง ห้า และก็ห้า หนึ่ง ห้านะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ คำนวณได้ที่หก เก้า และก็สองนะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับสูตรฟันไปที่หนึ่ง สอง และก็หนึ่ง ห้านะครับแล้วก็ชุดคู่สองนะครับก็จะเป็นที่สอง สองและก็สอง ห้านะครับ ชุดสามตัวนะครับสูตรฟันไปที่สอง หนึ่ง ห้า สำหรับเด่นสองตัวนะครับหนึ่งและก็สองนะครับมาชนกับเด่นสามตัวนะครับมาชนกันที่สองนะครับ ก็ ถ้าในกรณีแบบนี้นะครับ ระหว่างเด่นสองตัวนะครับหนึ่งและก็สองนะครับเปอร์เซ็นต์โอกาสที่จะมานะครับมีโอกาสมาห้าสิบ ห้าสิบนะครับ เพราะว่าตัวเด่นสามตัวนะครับมาชนเป็นตัวรองมาชนกับตัวรองนะครับไม่ได้ชนตัวเน้นตัวฟันนะครับอาจ เพราะฉะนั้นเด่นสองตัวมีโอกาสมาได้ทั้งหนึ่งและก็สองนะครับ ถ้าส่วนตัวนะครับถ้าส่วนตัวผมนะครับผมชอบไปที่สองนะครับ ตามตัวชนนะครับเพราะทำไมผมถึงชอบไปที่สองนะครับเพราะในหลายสูตรย่อยนะครับสูตรย่อยที่ผมมีนะครับชี้ไปที่สองมากกว่าหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็เด่นสองตัวเน้นวิ่งรูดสองรองหนึ่งนะครับแต่ก็ยังย้ำเช่นเดิมนะครับย้ำเสมอนะครับว่าเด่นสองตัวมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวนะครับ ตัวชนอาจจะไม่มานะครับอาจจะมาตัวเน้นตัวฟันตามสูตรนะครับ หรืออาจจะมาทั้งหนึ่งและก็สองนะครับทุกอย่างมีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับ สำหรับชุด สองตัวนะครับ ผมชอบไปที่หนึ่ง ห้า และก็สอง ห้านะครับสองชุดนี้จะชอบมากเป็นพิเศษนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ชุดรองก็จะเป็นหนึ่ง สอง สอง สองนะครับ ในส่วนของแนวทางของลาวพัฒนาวันที่เก้านะครับยังตามสูตรคำนวณนะครับยังให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับมีโอกาสมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบเลขเบิ้ลเลขหามนะครับ ก็ชุดสองตัวนะครับ ผมชอบไปที่หนึ่ง ห้าแล้วก็สอง ห้านะครับจะชอบสอง ห้า มากกว่าหนึ่ง ห้าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็รองไปที่หนึ่ง หนึ่ง อ่า หนึ่ง สองแล้วก็สอง สองนะครับก็ย้ำเช่นเดิมนะครับชุด สี่ชุดหลักให้นำไปใช้ทั้งสี่ชุดนะครับแล้วค่อยมาเน้นตาม ที่ผมวิเคราะห์ไว้ให้นะครับหรือเพื่อนๆจะชอบที่หนึ่ง สอง สอง สองอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะนำไปพิจารณานะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับ ผมชอบตามสูตรฟันไว้เลยนะครับสำหรับ ชุดสามตัวนะครับสอง หนึ่ง ห้านะครับ ก็ ในส่วนของ ชุดเบิ้ลนะครับจะมีทั้งหนึ่ง หนึ่ง สองแล้วก็ห้า หนึ่ง ห้านะครับถ้าเพื่อนๆชอบตามสูตรคำนวณนะครับเลขหามเลขเบิ้ลนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูได้นะครับ สำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ ส่วนตัวผมชอบที่สอง นะครับตามตัวชนเลยนะครับ และก็ให้รอง หกไว้นะครับ ตัวรองนะครับจะเป็นหกนะครับ ก็ย้ำกันอีกรอบนะครับลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับเน้นวิ่งรูดสองรองหนึ่งนะครับเน้นไปที่สองจอสองตัวนะครับเน้นไปที่สอง ห้า หนึ่ง ห้านะครับแล้วก็รองหนึ่ง สอง สอง สองนะครับ ชุดสามตัวนะครับเน้นไปที่สอง หนึ่ง ห้านะครับ แล้วก็เด่นสามตัวเน้นไปที่สองรองหกนะครับก็หวังว่าแนวทางของสูตรหลักเราจะเดินต่อนะครับ อ่าเป็นงวดที่ห้าติดต่อกันนะครับ ต่อกันที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับเด่นสองตัวนะครับผมคำนวณที่หกและก็สามนะครับ สูตรฟันไปที่หกนะครับ คู่สามตัวสองตัวนะครับก็เช่นเดิมนะครับนำเด่นสองสูตรนะครับสูตรหลักแล้วก็สูตรใหม่นะครับหนึ่งกับสองแล้วก็หกกับสามมาจับวินกันเช่นเดิมนะครับ ก็จะได้ที่หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็สอง หก สามแล้วก็หนึ่ง หก สามนะครับ คู่สองตัวนะครับก็จะได้ที่หนึ่ง หก สอง หก หนึ่ง สามและก็สอง สามนะครับ สำหรับชุดเน้นนะครับของชุดคู่จับวินนะครับให้เน้นไปที่หนึ่ง สอง หก และก็หนึ่ง หก สอง หกนะครับ สูตรฟันไว้ให้สามชุดเช่นเดิมนะครับ สอง หกและก็หนึ่ง หกนะครับและก็หนึ่ง สอง หกนะครับ สำหรับหกและก็สามนะครับ ส่วนตัวนะครับผมชอบไปที่หกนะครับ รองสามนะครับทำไมผมถึงชอบไปที่หกนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับหกจะมาชนกระเด็นสามตัวนะครับมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับโอกาสของหกนะครับ จะมี โอกาสมามากกว่าสามเล็กน้อยนะครับและในหลายสูตรย่อยนะครับก็จะชี้ไปที่หกซะมากกว่านะครับ ก็แต่ก็ยังย้ำเช่นเดิมนะครับว่าเด่นสองตัวมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวนะครับแต่ในส่วนถ้าจะให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับก็เลือกไปที่หกรองสามนะครับสำหรับสายรูดสายวิ่งนะครับ คู่สามตัวสองตัวนะครับก็เน้นตามสูตรฟันไว้เช่นเดิมนะครับสำหรับชุดคู่จับวินนะครับ ก็ เช่นเดิมนะครับตัวเน้นตัวชนอ่าตัวเน้นตัวฟันนะครับตามสูตรคำนวณอาจจะไม่มานะครับอาจจะมาตัวรองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สอง หก สามหรือหนึ่ง หก สามนะครับหรือจะเป็น หนึ่ง สาม สอง สามนะครับตัวเน้นตัวฟันอาจจะไม่มานะครับเหมือนใน แนวทางของวันที่เจ็ดนะครับตัวเน้นตัวฟันเน้นไปที่แปด หนึ่งนะครับแต่ มาเจ็ด หนึ่งล่างนะครับตัวรองนะครับทุกอย่างมีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับถ้าเพื่อนๆชอบชุดไหนนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับก็ต้องย้ำกันเช่นเดิมนะครับว่าแนวทางนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้นะครับถึงแม้ว่าแนวทางนะครับ จะเดินมาสี่งวดติดแล้วนะครับก็ยังให้คำเตือนกันเช่นเดิมนะครับ ก็นำไปใช้อย่างมีสตินะครับ ก็สำหรับ แนวทางของลาวพัฒนานะครับทั้งสองสูตรนะครับทั้งสูตรหลักสูตรใหม่นะครับ ก็ต้องย้ำนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับอาจจะไม่ทราบนะครับว่ามีสองสูตรจะให้เน้นสูตรไหนนะครับ หลักๆนะครับก็อย่างที่ผม เขียนไว้ให้เลยนะครับสูตรเน้นไปที่สูตรหลักนะครับลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับเด่นสองตัวก็เน้นไปที่หนึ่งกับสองนะครับเน้นไปที่สองนะครับสูตรใหม่นะครับจะเป็น สูตรที่ผมนำมาเป็นตัวประกบสองตัวนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆติดตามอยู่เสมอนะครับจะทราบดีนะครับว่า มีโอกาสมาเป็นคู่สองตัว บ่อยนะครับก็ถือว่าเป็นตัว จับคู่นะครับสำหรับเด่นสองตัวแล้วกันก็เช่นเดียวกันกับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตามเสมอนะครับก็จะทราบดีว่าเด่นสามตัวก็ทิ้งไม่ได้นะครับแนวทางก็เดินต่อเนื่องนะครับมา ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับทั้งลาวพัฒนาสูตรใหม่แล้วก็เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ ก็ เน้นไปที่สูตรหลักนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับก็ยังไงก็ฝาก เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับให้กับ แนวทางนะครับ แล้วก็ ในหลายๆแนวทางนะครับของทางช่องเราไว้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในทุกๆคลิปของทางช่องเราที่ลงแนวทางไว้ให้กับเพื่อนๆนะครับยังไง ฝากกดแชร์ไว้ให้ ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆแนวทางและก็ในทุกๆวันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับปังๆเฮงๆด้วยนะครับกับแนวทางของ ลาวพัฒนาประจำวันที่เก้าสิงหาคมหกหกกันทุกคนเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ